ต้นไม้สวยนะครับ ใบใหญ่นะครับ ใบสีสดทำยังไงนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาบำรุงนะฮะเพิ่มจุลินทรีย์ให้กับต้นไม้เป็นจุลินทรีย์นมจืดนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ มาทำจุลินทรีย์นะครับ เป็นจุลินทรีย์ที่ไม่ต้องหมักนะครับ มาทำบำรุงต้นไม้นะครับทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยในบ้านของเราเนี่ยสวยนะครับนะในจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับมีประโยชน์มากมายนะครับ เราจะมาทำจุลินทรีย์นมจืดกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะฮะไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะทำการจัดเตรียมน้ำนะครับ เป็นน้ำเปล่านะครับ เป็นน้ำประปานะครับนะแล้วก็เราก็จะใช้นมนะฮะเป็นนมจืดยี่ห้อไหนก็ได้นะครับนะเราก็จะใส่ลงไปกะโดยประมาณนะครับ ใส่ลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะมาทำจุลินทรีย์กันนะครับ จุลินทรีย์ที่ผมจะบอกนะฮะก็เป็นตัวนี้นะครับ หาซื้อได้ง่ายนะฮะเป็นจุลินทรีย์ที่พร้อมใช้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องหมักนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ในตัวนี้ก็จะมีจุลินทรีย์มากมายนะครับ เป็นประโยชน์ให้กับดินนะครับ เป็นประโยชน์ให้กับธาตุฟอสฟอรัสนะครับนะเราใส่ลงไปเลยครับ ใส่หมดขวดเลยนะครับนะแค่นี้เองนะฮะง่าย ๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ผสมนะฮะน้ำนมกับจุลินทรีย์เข้าด้วยกันนะครับ หลังจากที่เราผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนนะเราก็เอาจุลินทรีย์นะฮะมาราดรดต้นไม้ของเราได้เลยนะครับ สามารถใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดนะครับนะในจุลินทรีย์นี้นะครับ ก็จะมีประโยชน์กับดินปลูกของเรานะครับนะแล้วก็ช่วยให้ต้นไม้ของเราสมบูรณ์แข็งแรงนะครับนะเป็นวิธีการทำจุลินทรีย์ง่าย ๆนะครับ ก็ลองทำตามดูนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับเราสามารถใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดนะครับ จะช่วยให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมีความสวยงามนะครับนะ ใช้รดได้แม้กระทั่งกระถางเล็กกระถางใหญ่นะครับ ใช้รดได้บำรุงได้หมดเลยนะครับนะทุกคนอันนี้เป็นต้นภูบาซิล3สีนะครับ ก็จะมีสีเหลืองสีขาวนะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับนะกำลังขยายพันธุ์ชำเขาอยู่นะครับนะเขาเจอแสงแดดนะฮะก็ค่อนข้างที่จะออกสีสวยชัดเจนนะครับนะ ก็ผมก็ใช้ดูแลต้นไม้นะครับนะทุกคนก็ลองทำตามได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ภูทองนะครับนะภูทองสวยมากครับ อันนี้ก็เป็นต้นนะเสน่ห์จันแดงโกเมนนะครับ ที่ผมเคยแจ้งไปนะครับเขาแตกหน่อออกมานะฮะ ต้นเขาเริ่มโตแล้วเดี๋ยวผมจะทำวิธีการขยายพันธุ์ให้นะฮะเดี๋ยวยังไงก็ลองติดตามกันดูนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ